สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม มาพบพ้อกับทีมงานช่างอุ้ยคือเก่าครับ มื้อนี้ได้กับข้าวเช้าแล้วครับผม นี่ ให้เบิ่งเอาปลาตัวน้อยๆ เพิ่นเบิ่ง ปลาด สุดยอด สุดยอด
เว้ย หลุดตา
นี่ครับ โอ้ ใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับ นอนเฝ้ารถก็มีประโยชน์แบบนี้แหละครับผม
ตัวใหญ่อะ
มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> มาอยู่ป่าบ่มีลวดเลยครับ มึงบ่ได้กินดอกกันได้จังซั่นนั่น มึงเชื่อกูนี่
เอามัดก่อนดิ มัด มัด
เอาลวดบ่ อะทุย คนป่าแม่งยังมีลวด <laughs> โอ้ย
เบิ่งมื้อคืนนี่ อู้ อู้ อู้
เออ
อู้ อู้ เดี๋ยว
คนป่าก็สิมีลวด คนป่าเขาบ่ใส่ลวดดอกอาจารย์เลย ใส่มองเมื่อคืนนี่ครับผม ฝนตกพอดีครับ ปลาแล่น อันนี้ลูกมันเด้นี่เนาะ แม่นบ่ ตาแซ่บเถอะวะ ถ้าได้กินบ่ล่ะ
มาตั้ง อย่าติดตั้งลมดิ
เข้าท่าเลยเนาะ
ตั้งลม
โอ้ ตาขึ้นตาขึ้นแล้ว
บ่เสียบไปหาหมอ ปิ้งปลามันสุกก่อนค่อยไป อีหลีเด้อ
สุกง่ายดอก
สุกเดี๋ยวนี้เลยนี่ คือบ่ ฮะ
ต้มปลาเลย
คือบ่ว่าต้มเนี่ย
เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็มีแต่ เออ เผา
ปล่อยลงดิจากตัวหนึ่งนี่
ใส่ตัว ใส่บ่ ชุดหน่อย เอาเลยบ่ ตัวหน่อยเนาะ
สดอยู่เด้
เฮ้ย
นี่
โอ้ย อย่าไปหาต้มตัวน้อย จะไปเรียนมาใส่
โอ้โห แล้วก็เพื่ออยากกินตัวหน่อย หรือตัวใหญ่ ตัวใหญ่
นี่ปลาไม่ต้มแซ่บนี่
นี่นะ
ใส่เอาเลย
ตัวนี้บ่
น้ำมันบ่มีเนี่ย
โอ้ยบ่ว่าเว้ย ตัวเดียวซั่นล่ะ ตัวเดียวน่ะ ตัวเดียวพอ ถิ่มลงโลด เฮ็ดหลายกินบ่เบิด
เดี๋ยวมันเดือดกันแล้ว
เออ
เมืองปัวครับมื้อนี้
เออ พอ พอแล้ว ตัวเดียวพอ เออ จัง จังบักสัง
ตัวนี้บ่
มันขวางผีเด้ซ่า ขนาดบ่ไปดอก
ไม่นะ
เออ พลิกดิ
ได้อยู่บ่
สุดยอด คั่วน้ำบ่อาบ ปาด เป็นตาแซ่บแท้วะ ขี้ดินทรายเอาใส่เด้ออาจารย์เด้อ บ่แม่นข้าวคั่วเด้ <laughs> ปฏิว่าคือกินประหยัดแท้ ปฏิว่าเด้ เอ้ย แต่พี่เอ็นเลยวะ <laughs> ผงนัวมีบ่ ผงนัว ฮะ
ติดขาลัดกัน
ตาแซ่บแท้วะ มันจะเฮ็ดเล่นไรนะลูกพี่ หิวข้าวเลยดิ เอาฟ้าวฟ้าว
ไว้มึงกินเลยนะ
มาครับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ท้ายก็ครับ กินข้าวกับทีมงานสร้างอุ้ยครับ
นั่งบังทีเนี่ยเด้อ
เอาลูกพี่
มาหาก่อน
มามามาจำติดเอาเลยตัว
โอ้ยนั่งบังทีเนี่ยหัว
มี ก่อนเท่าไหร่
เดี๋ยวผมกินกันเจแมน
มามา
มานั่งบังพี่เนี่ยนี่ ดังบังพี่เนี่ย ครับ ตักไอ้คำเขา โอ้ย เน็ตเขาผู้ใดไปกินดังคือจุ่มครับแต่ว่า
ลองมึงแล้วพอ <laughs> บรรยากาศที่ทงยุทธา
เด้อพี่น้อง
ป้งแล้ว
กินข้าวน้ำกัน
ว่า
ตกปลายังนอนอ่ะ
คืนหุงเขาวใหม่ๆไม่แซ่บครับ
ประมาณ
ครับผม อ๋อรถเครื่องมันจะไปไหนอยู่เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ได้เลย
เดี๋ยวเลย
ครับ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 เดี๋ยวเขาบอก ครับครับ มาที่เรียมครับ ครับครับ มีเฟซมันบ่โทรหามัน มีเฟซมันบ่ ลองพิมพ์เข้าไปพรปัญญาชุมพรลา
มันหน่อยไปเลย
ครับครับครับ คือว่า
อยู่นี่บ่มีคาถาคาหยังมันบ่ดี
ครับ
บ่ให้ฝนตกฝนลงเลย
เขาได้แล้ว
มันบ่ตกเลยน่ะ
อ่ะหน่อย
หาสอนของลูก อยากสดน้ำนะ
เนี่ย
เขาเจ้าวะ
ลุงอย่างหนึ่งว่าบ่ได้เอามาว่ะ คาถาบ่ให้เขาติดมือ
ปล่อย อะไรน้ำมันก็แต่ความคิดดีนะพ่อหนาเนาะ
บ่ให้อด ยังเขามาแม่ บัวคอยเที่ยวว่านรุ่นมาลอยน้ำปอมแปมปอมแปม บ่ได้ใจเนาะของกอง บ่
บอก แล้วต้องมาอยู่ หมองกูมาทันเด้อ มาทันมึงได้กินละ มาทันมึงได้เรียบหมอละ
เนาะแม่นเบิด
ไอ้บอยเด้อ
ว่าเลื่อนเลยมั้ง
บ่อย เอาละ กินหัวดีแล้ว กินเบิดนี่เป็นเบา เรากินหัวก่อนนะแซ่บ
ไปหยังเนี่ย ไปหยัง
ไปน่ะ ปะทู
ไปหยัง
โอ้กูได้ว่ากินของวิ่งไวเลยเพราะว่าย่ำหนาว บ่อย
มัน
เอาเดี๋ยวแม่น นี่เต็มเลย เอา
เท่าไหร่บ่ได้มุดน้ำหรอกเนี่ย
มันสิมันน้ำบ่จมได้ก็กินหน่อย
มันเอามาเห็น
ตอนมัน
ข้าวสารทั้งเบิดก็เอาไว้เด้อ
เป็นหยัง
ทั้งใส่มือ
เป็นหยัง เป็นพี่น้อง
หาพี่น้องทั้งพ่อ
พี่น้องห้ามพ่ออีก พี่น้องหลายนั่นจิตเนาะ
เอาเดี๋ยวมาจะเป็นบ่สวัสดี
เอาตายสิ แบบพระคุณนะ
วัด
จากกับพระอาจารย์อยู่ว่าอย่างนั้นนะ
อย่างน้อกันหน่อย
ไปออกรายการ
พระอาจารย์กับลูกคายเขาเลย
ที่เรา โอ้ยขึ้นสมองกูเลย
เป็นหยัง
โอ้ เด้อน้ำกินอยู่หันเด้อ มันบ่ได้เอามาบอยมันหลง ถังอยู่ห้องนั่นนะแล้วพี่ไปเอามาให้เลย ไอ้น้ำเรื่องหัวหน้าจะถังมันหลง
เขามาส่ง
นะ
เห็นแต่ว่าเรื่องน้ำ เขามาส่งน้ำย่างส่งน้ำย่าง
บอยมันหลงมือเก่า มาถามอยู่พี่เหรอ บอยไม่เป็นมึงหลงน้ำดิแม่นอยู่สันวะ
ไปแล้วผมเด้อเจ้าคนใหญ่
ไม่หยัง
กันเขาท่านเบิด
อยู่พระวัดนี่เนี่ยให้เสียแม่นบุ๊กนี่ ปั๊บเอง
ไปกับเจ้า
ไปกับบีไปบูเขาวัด
เราแจกกัน
เขาวัดมันฮ้อนเลย
อันนี้ก็อันกลับปั๊บปั๊บเป็นไงครับ
มาม่า มาไว้ต้มอยู่
กินปลาก่อน
มากระป๋องกับเบรกไปก่อน
ร้อย ต้มน้ำปลาป๋อง
บ่เอาแล้ว พี่ไว้ไปซื้อเนื้อของเจ้า มาบ่มาง่าย คนเนื้อกินดู
ตัวดีแต่เนี่ย
แต่ป้านี่ งอมันได้กิน เอาไปย่างเลยแล้วนี่เกือบสุกแล้วต้ม
ปลาเก่งเนาะเหนียวเนาะปลาเก่งเนาะ
ปลาตะเพียน
ภาษาอยู่มุ่นว่าป้าแฮ ตอนมันไข่ก็มีไปตอน
ปลาเบีย
แบบนี้
ที่นี่อยู่ นี่ใส่ก็มีไอ้กะเพรากับปลูกอยู่นั่น
เอา กินบ่น่ะ
ถึงไข่ก็อยู่หั่น
โอ้ยมันดีแต่เนาะ
บอกพริกอยู่คุณได้บอกพริกแล้ว
เจ้าจะสิมาของบ่ได้มาจักเทื่อนี่แหละพี่แต่มาหัว ขนาดผู้ใหญ่บักเกิดปีนี้เด้อเพิ่นว่า
มวนในดิกหน่อยที่เราอะ
อืม
นิดหน่อยมวนกับมวนที่เรา
จะไปบ่ได้พาแกไปซื้อกินเนาะ จังซี่สิแหละ
ซื้ออยู่ได้
ม้วนแล้ว
ออกนอก
คนหมักนี่หมักคักแล้ว
ตอนเย็น
แต่แฮไปพ่อท้าจะพาคุยถือข้อเนี่ยครับ
ภาพเลยมันเหรอ
อืม จะว่ามองไปถึงไปเห็นอยู่ ไม่เบิดนะกินละบ่ได้กิน
ก็เตรียมเลย
เมียนตาเมียน
นั่นเขา
มึง กูหัวมึงหิวมาดิ
ได้จะมึงขึ้นแล้ว
คุยกันอยู่สองคนเกือบตีหนึ่ง
เอาเลย
เอาหมอมอมอยู่นั่นทั้งตึง
บ้าเนาะ
ไข่เด้อพี่
โอ้หมด โอ้เหมือนเนื้อ
เอาตัวเดี๋ยวเอาเย็นเลยนะ ไก่
บ้านอยู่บ้าน
น้ำเนี่ย
ว่า นี่ตัวนอนนอนเยอะ หนาวนะหนาวนี่มันยืดเลยนะ
เรือบันทิต
เดี๋ยวหน่อยมันก็มาสอบ
มือเท่านี่ ขึ้นเลนเขาสองถ้วย หนังงัวเนาะ ต้มมันในบ้านเลย อุ่นไปเนี่ยนะ
ให้เขาไปถ้วยหนึ่งมันทำตาไม่อยากได้แล้ว ให้เขาไปทุกอย่างหนึ่ง
โอ้ยมากินอยู่
ให้น้องครับนำเอาเขาไปส่งอยู่พุ่นไอ้อยู่เรือพุ่นย่านหิว ไอ้เดี๋ยวแม่นำเอาเขาไปส่งอยู่เรือพุ่นย่านหิว ใส่
ฟังก่อนเพิ่นว่าได้ ไปฟังก่อนแล้วพี่ว่าดิโลกมาเพียลูกน้องพี่สัตว์มัด
บางบ้าถึงคิดหมูชุกอิ่มเถื่อ
หุงเขาไว้มันเอาหม้อหนึ่งอยู่หุงอยู่
บ่ได้มาดอกบ่ได้
ไปโคราชเหรอ
ไปไหน
เขาเมารถตู้ไปโคราช อยากดูหนังแล้ว บ่ได้ว่านแค่ซื้อเนาะ
เดี๋ยวบอกคุณบ่าวหรอกนี่ เจ้าสิเก่งว่าจะใส่กันพาการเดี๋ยวนี้ เรียบร้อย ฮะ หยุดตรวจนั่น ว่าหยังล่ะพ่อ ไม่จะได้กินยาก เรียบเรียบ เรียบร้อยแอนลอง เนี่ยมันจะเปรี้ยวรถขึ้นถ่าเปรี้ยวเลือดขึ้นถ่านะ
ใจหมูเขาไปแจกมาแล้ว
แซ่บหลายครับ เอาสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ